สวัสดีค่ะดีเจไดนารายงานตัวที่นี่นะคะ EAZY FM 105.5 ค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเพลงนี้นะคะ Love Never Felt So Good จาก Michael Jackson ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ Music on the Road ในช่วงนี้นะคะ โดย Next Crystal 9905 เคลียร์เคลือบเงารถยนต์จาก Nippon Paint ค่ะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่ฟัง EAZY FM อยู่นะคะ แล้วก็อยากจะฟัง EAZY FM ได้ทุกที่ทุกเวลาอย่าลืมนะคะโหลด BEC Tero Radio App เวอร์ชันใหม่มาใช้กันค่ะ ใครที่โหลดแล้วจะรู้ว่าหน้าตาดูดีมาก ใช้งานก็ง่ายนะคะ เพียงแค่โหลดมาลงที่สมาร์ทโฟนของคุณ จะรุ่นไหนยี่ห้ออะไรได้หมดเลย เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะฟัง EAZY FM ผ่านทาง BEC Tero Radio App ใหม่ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ รวมถึงอยากจะแชร์ในโซเชียลมีเดียว่าตอนนี้รู้สึกยังไง หรือว่าฟังเพลงอะไรอยู่ก็ทำได้ทันทีเลย เพราะว่ามี Feeling Sticker มากมายให้เลือกใช้กันค่ะ ลองแล้วจะติดใจนะคะ เพราะว่าเพลินสุดๆ ใครที่ยังไม่ได้โหลด BEC Tero Radio App ใหม่ ห้ามพลาดนะคะ ไปโหลดกันตอนนี้เลยค่ะที่ App Store และ Play Store ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากจะฟังเพลงอะไรอย่าลืมส่ง request กันเข้ามาได้เลยนะที่ 022690050 ค่ะ ชั่วโมงหน้ามีหลากหลายเพลงที่รอคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงนี้ค่ะ Superheroes จาก The Script นะคะรวมไปถึงเพลงนี้ด้วย Shake It Off จาก Taylor Swift นั่นเองนะคะ ติดตามกันได้ที่นี่ EAZY FM 105.5 Number one for International Hits
ยินดีกับว่าที่บ่าวสาวที่กำลังจะเป็นเจ้าของงานแต่งในฝันกับ Easy Running of the Brides โดย EAZY FM 105.5 ร่วมกับแพนคลินิก ปฏิวัติหน้าสิวเป็นหน้าใส ด้วย Anti Acne Type 2 แพนคลินิกยังไงก็สวย โทร 027939999 เตรียมจัดงานใหญ่ให้คุณ ที่โรงแรมแมริออตกรุงเทพสุขุมวิทพร้อมของรางวัลเริ่มต้นชีวิตคู่มูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท ร่วมเป็นกำลังใจให้ว่าที่บ่าวสาวทั้ง 75 คู่ วิ่งฝ่าภารกิจรักพิชิตเส้นชัยให้ได้เป็นคู่แรก ในวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายนนี้ ที่สวนลุมพินี Easy Running of the Brides ปี 3 ร่วมสนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 High Calcium เอ็มทองหล่อเทน ประกันภัยชั้น1โตโยต้าแคร์ น้ำส้มฟลอริดาสเนเชอรัลเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนสตีเบลเอลทรอน และเจเล่บิวตี้
ที่รักจ๊ะปีใหม่เนี้ยเราเปลี่ยนทริปฮอลแลนด์เป็นบางแสนดีกว่า ส่วนถ้าจะดินเนอร์หรูขอเป็น
ที่ 6,000 รอบต่อนาที จนได้ความใสบริสุทธิ์ทุกหยด น้ำมันมะพร้าวธรรมชาติ 100% King Island
อำพลฟูด
เพชรจูบิลี่เชิญท่านพบกับเทศกาลของขวัญสุดพิเศษ กับ Jubilee Diamond Holidays Gift 2014 ที่รังสรรค์เป็นพิเศษ เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่นี้เท่านั้น พิเศษ เชิญพบกับประสบการณ์สุดประทับใจ Magnificent 11 มหัศจรรย์เดือน 11 สินค้าซื้อ 1 ฟรี 1 10 ชุดใหม่ล่าสุด ตั้งแต่วันนี้ Jubilee ทุกสาขา Enjoy the celebrating moment with the prestigious diamond jewelry with special offers from Jubilee Diamond.
ถ้าคุณเคยได้ยินว่า The New Generation CLS สวยแค่ไหน เทคโนโลยีของ C300 BlueTEC Hybrid AMG Dynamic ทั้ง Saloon และ Estate ยอดเยี่ยมเพียงใด นี่คือโอกาสที่คุณจะได้สัมผัสยนตรกรรมที่เหนือกว่า พบกับ Mercedes-Benz หลากหลายรุ่น พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปี ลุ้นครอบครอง S300 BlueTEC Hybrid AMG Premium ในงาน Motor Expo 30 พฤศจิกาถึง 10 ธันวานี้ ณ Impact Challenger Hall 1 เมืองทองธานี
Mercedes-Benz.
เป็ดอะไรกอดได้คะคุณแม่
ขอแม่นึกก่อนนะลูก
แล้วเป็ดอะไรอยู่ที่ร้านแฟมิลี่มาร์ทคะคุณพ่อ
เป็ด
เป็ดบีดักไงคะ
บีดัก hug me please ซื้อสินค้า 50 บาทที่ร้าน Family Mart รับสติกเกอร์ 1 ดวง สะสมแล้วแลกรับหมอนผ้าห่มบีดักอุ่นอุ่นหรือชุดเครื่องนอนบีดักนุ่มนุ่มหรือกระเป๋าเดินทางบีดักเดินเดินหนาวนี้มากอดกับบีดักที่
อร่อยด้วยกันทุกเวลา Family Mart
หลังเกษียณคุณคิดว่านี่คือเสียงอะไร เสียงสูดโอโซนที่วังน้ำเขียว เสียงกลั้นหายใจดำน้ำที่มาลดีฟ หรือแค่เสียงถอนหายใจ รอใครสักคนกลับบ้าน คุณเลือกได้ตั้งแต่วันนี้ แบบประกันบำนาญ I Wish จากกรุงไทยแอคซ่าให้คุณเลือกรับบำนาญแบบรายเดือน เลือกอายุเกษียณได้ที่ 55 60 หรือ 65 ปี ลดหย่อนภาษีสูงสุด 300,000 บาท สนใจติดต่อตัวแทนหรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขา หรือโทร 026894800 กรุงไทยแอคซ่านิยามใหม่ของการประกันชีวิตเงื่อนไขเป็นไปตามที่กรมธรรม์กำหนด
ทำไม Nissan X-Trail ใหม่ ถึงเป็นรถ SUV ที่ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น
เพราะได้รับการยอมรับในดีไซน์สุดหรู ความประณีตในทุกรายละเอียด พร้อมทั้งให้ความสะดวกสบายปลอดภัยเหนือระดับ และยังเป็นที่สุดด้านเทคโนโลยี
พิสูจน์ความเป็นที่หนึ่งด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ ที่งาน Motor Expo All New Nissan X-Trail Be Exclusive.
Innovation that excites.
รู้ไหมคะว่าของใช้ใกล้ตัวบางอย่างก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นสารเรืองแสงที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ซักผ้าทั่วไป ที่ใส่เพื่อทำให้ผ้าดูขาว ยิ่งมีสารนี้มากผ้าก็จะยิ่งขาว แล้วก็เป็นอันตรายมากเช่นกันนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่เราใช้อยู่ มีสารเรืองแสงหรือไม่ ลองทดสอบได้โดยนำผลิตภัณฑ์ซักผ้าเทใส่แก้ว แล้วส่องกับแสงแดด ถ้าเกิดแถบสีฟ้าแยกตัวกับผลิตภัณฑ์ซักผ้า แสดงว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีส่วนผสมของสารเรืองแสง จึงควรเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากธรรมชาติแทนจะดีกว่านะคะ Pepper Standard ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่มจากธรรมชาติ 100%ปราศจากสารเคมี ไม่ก่อให้เกิดการแพ้หรือระคายเคือง ถือเป็นอีกทางเลือกใหม่ของคนที่ใส่ใจสุขภาพเลยนะคะ Pepper Standard มีวางจำหน่ายแล้วนะคะที่ Foodland Villa Market Paragon ร้าน Natural House และร้าน Olive รวมไปถึงร้านใบเมี่ยงค่ะ และนี่คือ I Will Never Let You Down จาก Rita Ora นะคะ Music on the Road โดย Next Crystal 9905 เคลียร์ทุกเงารถยนต์จาก Nippon Paint วันนี้ให้คุณแชร์กันเข้ามานะคะ Best of the best ว่าเวลาไปเมืองนอกเนี่ย อะไรที่ไม่อยากจะให้เพื่อนฝากซื้อมากที่สุดเลยค่ะ
Easy new music.
สนับสนุนโดย Cat Phone Net บัตรโทรต่างประเทศราคาประหยัด
On Easy FM 105.5.
และนี่คือ I Live จาก One Republic นะคะ Easy New Music โดย Cat Phone Net บัตรโทรต่างประเทศราคาประหยัดโทรไปอเมริกา จีน ฮ่องกง สิงคโปร์ แค่นาทีละ 1 บาท โทรกลับไทยเสียงคมชัด สอบถามโทร 1322 ค่ะ วันนี้ Topic Best of the Best ของเรานะคะ หลายคนบอกว่า เฮ้ยแบบ มันไม่ใช่ feel อะเวลาเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศก็ต้องฝากซื้อของ แต่ว่าเคยเป็นไหมเวลาที่แบบคนฝากซื้อของแล้วแบบว่า ขอซื้อรองเท้าคู่หนึ่งนะ ไซส์ประมาณ6ครึ่งนะ แต่ว่าถ้าส้นเป็นแบบนี้ฉันไม่เอานะสีต้องเป็นแบบนี้นะ ส่วนกระเป๋านะฉันก็ต้องเอาแบบนี้นะ แล้วก็อย่าลืมคืนภาษีด้วย และคิดดูนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะมากๆ ประมาณแบบ 5 คนหรือ 10 คนน่ะทั้งทริปนั้นคุณคงหมดไปกับการนั่งดูว่า shopping list ของเพื่อนคุณมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นใครที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้นะ ก็อย่าลืมแชร์กันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทาง facebook.com/easyfm นะคะ เราจะได้รู้ว่า ครั้งหน้า เวลาใครไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย อย่าไปฝากซื้ออะไรจะได้เหมือนแบบเป็นการเตือนใจตัวเองด้วยเนาะบางทีเราก็เอาแบบอยากได้อะแต่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่พอจะนึกออกแล้วนะคะ แชร์กันเข้ามาได้ที่เดิมนะจ๊ะ facebook.com/easyfm ค่ะ แต่สำหรับในส่วนของเจ้าสาวที่เข้ามาบอกว่า อยากจะรู้จังเลยว่าเราจะเป็นผู้ชนะหรือเปล่านะคะ กับ Easy Running of the Brides ปี 3 นะคะ วันเสาร์ที่ 29 นี้แล้วนะคะ กับ Easy Running of the Brides ปี 3 โดย Easy FM 105.5 ร่วมกับ Pan Clinic ปฏิวัติหน้าสิวเป็นหน้าใสด้วย Anti Acne Type 2 Pan Clinic ยังไงก็สวยโทร 027939999 ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้ง 75 คู่นะคะ ที่ผ่านเข้ารอบในการวิ่งฝ่าภารกิจรัก พิชิตงานแต่งงานในฝันฟรีที่โรงแรม Marriott กรุงเทพสุขุมวิทค่ะ พร้อมของรางวัลเริ่มต้นชีวิตคู่อีกเพียบเลยฮืออิจฉา มูลค่านะคะ รวมกว่าล้านบาทกันเลย วันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะคะ วิ่งออกกำลังกายกันแต่เช้านะคะ อาจจะมีเล่นไทเก๊กเล็กน้อย แล้วก็เตรียมตัวรอนะคะ ที่จะได้เป็นผู้ชนะกับ Easy Running of the Brides ปี 3 ของเราที่สวนลุมพินีนะคะ ใครไปก่อนบอกด้วยจะไปกิน breakfast เป็นเพื่อนนะคะ ไปร่วมเป็นกำลังใจให้ได้นะสำหรับใครที่บอกว่า โอ๊ยไม่มีคู่อ่ะทำยังไงดี ไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไรไปให้กำลังใจแล้วก็ไปชมบรรยากาศความตื่นเต้นแล้วก็ความสนุกสนานลองนึกภาพนะคะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งหมด 75 คู่ทุกคนมาแบบจัดเต็มเลยนะคะ แล้วภาพมันต้องออกมาสวยมากๆเลย ถ้าอยากไปดูไปดูกันได้นะจ๊ะที่สวนลุมพินีวันเสาร์นี้ค่ะ งานนี้มีโชว์พิเศษจากแกงส้มด้วย Easy Running of the Brides ปี 3 นะคะ ร่วมสนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 High Calcium M ทองหล่อเทน ประกันภัยชั้น1 Toyota Care น้ำส้ม Florida's Natural เครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อน Stiebel Eltron และเจเล่บิวตี้ค่ะ
เริ่มต้นปีใหม่แบบพิเศษกว่าใครกับ Easy FM 105.5 และแลคตาซอย Extra 300 High Calcium เติมแคลเซียมกันทุกวันดื่ม 2 กล่อง ได้ปริมาณแคลเซียมเพียงพอต่อวันในกิจกรรม Easy Countdown in Hong Kong ดีเจพึ่งจะพาคุณไปไหว้พระขอพรเทพเจ้า สนุกกับการช้อปปิ้งในเทศกาลลดทั้งเกาะ อิ่มอร่อยกับอาหารรสเลิศ ระดับมิชลินสตาร์และตื่นตากับแสงสีเสียงในช่วงเขาดาวริมอ่าววิกตอเรีย ถ้าอยากไปร่วมทริปพิเศษกับเรา เพียงโพสต์รูปสุด happy ของคุณ ผ่านทาง easyfm.com หรือทาง IG แล้ว #easycountdown จนถึง 19 ธันวาคมนี้ เพื่อลุ้นเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่จะร่วมเดินทางไปกับเรา Easy Countdown in Hong Kong ร่วมสนับสนุนโดย Brother at your side Tipco Squeeze น้ำผลไม้ 100% Pasteurized เลนส์แว่นตาครีซอร์พรีเวนเซียจากเอสซิลลอผลิตภัณฑ์หมูไก่ไข่เอสเพียวและประกันภัยชั้นหนึ่งโตโยต้าแคร์
แลคตาซอย5 บาท 125 มิลลิลิตร ปริมาณคับกล่องคับเต็มที่ดื่มได้ดื่มสิดื่มแลคตาซอย5 บาท
วันนี้ซื้อกองทุน LTF RMF กสิกรไทย โอกาสรับผลตอบแทน จนคุณต้องตะลึง ถึงเวลาแล้วครับ ซื้อกองทุน LTF RMF กสิกรไทย มั่นใจได้ เพราะเป็นกองทุนใหญ่อันดับหนึ่ง ได้ภาษีคืนสูงสุด 350,000 บาท เริ่มต้น 500 บาท และลงทุนตามเงื่อนไขของกรมสรรพากร ตะลึง กับโอกาสรับผลตอบแทนแล้ววันนี้ ถึง 30 ธันวาคม 57 สนใจลงทุนขอรับหนังสือชี้ชวนพร้อมพบผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาด้านการลงทุนที่ธนาคารกสิกรไทยทั่วประเทศ ธนาคารกสิกรไทยสนับสนุนให้ลงทุนอย่างมีวินัย การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีของกองทุน LTF IMF ก่อนการตัดสินใจลงทุน กองทุน LTF IMF กสิกรไทย มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ 18,898 ล้านบาท ณ วันที่ 26 กันยายน 57 ที่มาสมาคมบริษัทจัดการลงทุน การได้คืนเงินภาษีขึ้นอยู่กับฐานภาษีของผู้ลงทุน และเมื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขของกรมสรรพากร
แลคตาซอยผสมงาดำ แคลเซียมสูง แร่ธาตุและวิตามิน 13 ชนิดอัดแน่นเต็มกล่อง มีค่าการต้านอนุมูลอิสระเทียบเท่าสตรอเบอรี่ 10 ลูก
เทียบเท่าสตรอเบอรี่เป็น10
แลคตาซอยผสมงาดำ
รู้หรือยัง กอดก๊อตจิที่ปั๊มปตทแล้วได้ลุ้นทอง
ฮะกอดก๊อตจิแล้วได้ลุ้นทอง
ใช่ แค่โหลดแอปฮักก๊อตจิและมาตามกอดก๊อตจิแฟมิลี่ที่ปั๊มปตทที่ร่วมรายการ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับก๊อตจิทองคำทันที รวมมูลค่ากว่า 4 ล้านบาท
หรือเติมน้ำมันปตทชนิดใดก็ได้ ครบ 800 บาท ก็มีสิทธิ์ลุ้นได้เหมือนกันนะ
ร่วมลุ้นกอดก๊อตจิทองคำวันนี้ถึง 31 ธันวาคมศกนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.hakkoji.com
คนเรามีเรื่องให้ลุ้นเยอะ เช้าลุ้นให้ทันประชุม บ่ายลุ้นหุ้นขึ้น สิ้นปีก็ต้องลุ้นโบนัสอีก แต่เป็นเจ้าของ BMW ที่งาน Motor Expo ปีนี้ไม่ต้องลุ้น รับ iPhone 6 หรือ 6 Plus ฟรี พิเศษ BMW Series 1 ผ่อน 0%และเปิดตัว BMW X6 ใหม่และ X3 โฉมใหม่ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ โทร 1401 269 269
ธนาคารธนชาตสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาใช้บริ
เอ้ยเมียให้เงินมาละหนึ่งก้อนขอบอกอยากได้ดอกงามๆต้องทำยังไง
เชิญมาฝากกับผ้าให้ รับดอก5%ไปใครใครก็รีบมา
ฮะห้าให้เนี่ยมันดียังไง
ฝากเงินคู่ประกันได้ดอกสูงทันควันคุ้มครองอุ่นใจ
สมัครเลยที่ธนาคารธนชาตกว่า 600 สาขาทั่วประเทศ โทร 1770 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ผู้ซื้อควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง
เชื้อโรคแซมบ้า เชื้อโรคชาชาชาจัดไป เชื้อโรคออกสเต็ปซ้าย เอาพวกเราปาร์ตี้ให้มันหยดไปเลย
คุณเสร็จแน่ ถ้าปล่อยให้เชื้อโรคตัวร้ายสุขสันต์อยู่รอบตัวคุณ ไฟเซอร์จึงไม่หยุดนิ่งที่จะวิจัยและผลิตยาคุณภาพเพื่อทุกคน ไฟเซอร์
ภายใน 30 วินาทีนี้ เรากำลังจะบอกเคล็ดลับความเปล่งปลั่งที่ผู้หญิงหลายคนค้นพบ ภายใน 14 วัน คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เคล็ดลับคือ เซเป้บิวตี้ช็อตที่มีคอลลาเจนเข้มข้น 5,000 มิลลิกรัม
เซเป้บิวตี้ช็อต3สูตรเข้มข้น คอลลาเจน คลอโรฟิลล์และเบต้ากลูแคน อย่าเชื่อ ถ้าคุณยังไม่ได้ลอง
AIS อุ่นใจปี 6 News